ไหนเนาะนี่ อยู่ตรงไหนล่ะลูกข้างในนี้หรือเปล่าฝ้าย ที่มันถ่ายขึ้นไปเป็นชั้นๆนะ ตรงไหน
那时间去吧哈，我们都会。
อ๋อ ฮะ
เราไป
นู่น เห็นแล้ว
แม่
ว่า
นี่ไง เพราะแม่ถ่ายไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่รู้ทาง
เดี๋ยวถ่ายหลังคาก่อนแล้วค่อยลงไปข้างล่าง ถ่ายหลังคาก่อนแล้วค่อยลงไปข้างล่าง ถ่ายหลังคาก่อน
มันไม่มีอะไรมันแค่แบบว่าเหมือนให้เราลงไปแล้วก็ไปถ่ายขึ้นมา
เออนั่นแหละก็มันได้หลังคาสีแดงๆนั่นไง เหมือนที่เสือส่งให้ดูอ่ะ เอาฝ้ายหันหน้ามาจะได้หลังคาด้วย ฝ้ายหันหน้ามา มาถึงแล้วเสือพาไป อ๋อฝ้ายยืนอยู่ตรงนี้มันมีสะท้อนแสง เอออยู่ตรงนั้นแหละลูก อ๋อมันได้เป็นชั้นๆเป็นสะท้อนแสงตรงนี้ รถเขาให้กลับเองนะคะเพราะมันใกล้ที่พักยายแล้วนะคะใกล้โรงแรมยายอยู่แล้ว อยู่ใกล้โรงแรมยายอยู่เลยนะเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะคะ ลูกสาวกินแตงโมหิว ข้างล่างมันก็ไม่มีอะไรนะคะมีแค่ตรงนี้เองนะคะ นี่นะคะ ที่เราลงมาเมื่อกี้นะ FC เอาไฟเข้าไปแม่จะถ่ายภาพนิ่งให้ด้วย หันหน้ามาที่นี่หันหน้ามา ฝ้ายสวยหันหน้ามา นี่นะคะ FC อันนี้อยู่ข้างล่างนะคะ FC อยู่ห้องใต้ดินนะคะ ลงมา2ชั้น3ชั้นอยู่ห้องใต้ดินจ้า ก็รอลิฟต์ เราไปหาที่ลงเพราะว่า FC มาตั้ง5-6ชั้นนู่น โอ้โหลงมาได้ก็4ชั้นแล้ว รอลิฟต์คนเยอะมากนะคะ FC ไฟมันจะดับก่อนเพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้วนะคะ ก็เลยรีบเดินลงบันไดเอา ลงบันไดก็เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไกด์พาเที่ยวนะคะ เกิน โอ้ยลงมาเป็น5-6ชั้นแล้วนะ7ชั้นแล้วมั้ง โอ้เป็น10ชั้นเลยมั้งนี่ ยังไม่ถึงอีกค่ะต้องลงบันไดเลื่อนอีกโอ้โห ยังไม่ถึงอีกอู้อยู่ใต้ดินนะคะ FC ต้องลงบันไดเลื่อนอีกแล้วสงสัยไม่ได้ถ่าย <laughs> ทำไมมาไม่ได้ถ่ายเลยนะยังมีอีกใต้ดินอีกนะคะ นี่ไงมาแต่งตัวสีสวยตรงนี้นะคะ FC แต่งแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายไม่รู้กี่บาทนะคะแต่งตัวแบบนี้
这是4楼，ตรงนี้มันสนุกเนาะ
นี่ไงมาดูเขาข้ามมาได้แล้วนะคะ FC สูงมาก นี่นะคะ
好多图都没修。
โอ้ยเมื่อย เมื่อยเด้อ เมื่อยเด้ FC เลย คนเยอะมากนะคะ อ๋อเมื่อย เอาป้าเข้าไป ครับถือให้แม่หน่อยแม่จะเข้า อ่ะแม่จะเดินไปยืนตรงนั้น อ่ะ ถืออย่างเงี้ยอย่าให้มันทรายที่ละให้มันได้นี่น้ำ มันได้ตึกด้วย ไปทีนี้เมื่อยละไปลูก ลูกนะเมื่อยไม่ใช่แม่ ไป FC สวัสดีทุกคนนะคะ ยายมาถึงแล้วค่ะเสือเอ้ย พรุ่งนี้จะไปไหนยังไม่บอกไม่ถูก คนเยอะเหมือนหนอนเลย
怎么还是那种怕？
คนเยอะมากนะคะ
ทุกครั้งบอกว่าปลากลับแต่ว่าหัน
ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ยิ่งออกมาไกลยิ่งมองเห็นชัดนะสิ โอ้รถหัวจรวดอยู่ข้างบนนะคะ FC รถหัวจรวดอยู่ข้างบน คนเยอะมากนะคะ FC นะคะ คนมากันนอนนี่ ลูกคอยอยู่ใส่บัดทีนี้ กลับแล้ว อันนี้ฝั่งนู้นก็เป็นแม่น้ำนะคะ FC คนก็เยอะ เยอะเป็นพิเศษเลยนะ เยอะมากเลยนะคะ คน เขาจะปิดไฟแล้ว4 ทุ่มเขาก็จะปิดแล้วนะ ดีนะเรามาทัน ตรงนี้จุดนี้มาเที่ยวสุดท้าย จุดสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเที่ยวเสร็จก็ต่างคนต่างกลับ เขาให้กลับเองทัวร์เขาก็ไปเลยนะคะ FC